เคยเปิดค่ะเคยเติมไปอุ๊ยมันจะหมดแล้ว
เคยเติมไหม อนาคตนะถ้าเกิดเราไม่เติมเห็นไหมตัวนี้มันบางมาก
ค่ะ
พอมันกรอบแตกไปไปเปลี่ยนทั้งอันแต่ถ้าเติมน้ำตลอดเนี้ยค่ะให้มันเสมอตลอดเห็นไหมเครื่องยนต์เรามันร้อน
ค่ะ
อายุการใช้งานใช้รถ15 ปี20 ปีเขาไม่เป็นไรเลย
คือทุกครั้งที่เรา
ที่เราฉีดกระจกถ้าเราไม่ใช้เขาเลยเขาจะแทบไม่ลดลงไปเลย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องดู ควรจะมีน้ำ
คือเติมประมาณไหนอะคะประมาณ
เสมอปากขวดนี่เลยค่ะ
อ๋อเต็มอันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ไอ้ที่ฟูที่เขาให้มา
ใช้น้ำธรรมดานี่เหรอคะ
น้ำเปล่าน้ำสะอาดเลยนะคะควรจะมีน้ำในรถอะค่ะขวด 1.5 ลิตรสัก2 ขวด
ค่ะ
เผื่อวันไหนเรามาเช็คปุ๊บก่อนขับโอเคน้ำมันลดลงจะได้เติมเลย นะคะอันนี้ก็ต้องดูนะคะโอเคตัวนี้รู้จักไหมคะคืออะไร
ไม่รู้จักค่ะ
สัญลักษณ์ตัวนี้คุ้นๆไหม เครื่องหมายตกใจอยู่ในวงกลมเมื่อกี้คล้ายๆอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อเบรก
เบรกมือตรงนี้ก็จะแทนด้วยน้ำมันเบรก เบรกกับเบรกอยู่ด้วยกันนะคะน้ำมันเบรกสิ่งที่เราต้องดูอะไรบ้าง
อืม
ตรงข้างๆนี่เห็นคำว่า max ไหมคะ
ค่ะ
ด้านล่างก็คือ min นะ max ก็คือตำแหน่งบนสุด
ค่ะ
min ก็คือตำแหน่งต่ำสุด
ค่ะ
ของเหลวทุกชนิดในรถเราห้ามสูงกว่าตำแหน่ง max แล้วก็ห้ามต่ำกว่าตำแหน่ง
ค่ะ
min ถ้าน้ำมันเบรกไม่มีเบรกไม่อยู่นะคะแสดงว่าน้ำมันเบรกรั่วนะคะสิ่งที่เราต้องสังเกตตอนนี้เห็นน้ำมันเบรกไหมว่ามีมากน้อยแค่ไหน
อืม ก็ประมาณ
ใช้ไปใช้ไปค่ะมันจะเข้มขึ้นเข้มขึ้นแต่ถ้าเปลี่ยนมาแรกๆมันก็จะใสหน่อย
อ๋อ ค่ะ
อายุการใช้งานนะคะต้องเปลี่ยนถ่ายทุกๆ1 ปีหรือ 40,000 โล
ค่ะ
อันนี้ใช้มาเกิน 40,000 โลหรือยังคะ
เกินแล้วค่ะแต่ก็เปลี่ยนแล้วค่ะ
โอเคนี่แหละเวลาส่องถ้ามองไม่เห็นก็ใช้ไฟฉายส่องก็ได้นะคะส่องมาจากในมุมนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะมันจะสีเหลืองๆทองๆหน่อย
อ๋อค่ะ
นี่แหละก็ดูปริมาณแต่ถ้าเราจำเป็นต้องเปิดฝาขึ้นมา ให้หงายฝาขึ้นเลยไม่งั้นน้ำมันเบรกมันกัดสีรถเราได้
อ๋อค่ะ
นะคะแล้วก็เห็นแล้วตอนนี้มันเกินแม็กไหมคะ
ไม่เกินค่ะ
โอเคอยู่ระดับแม็กอะดีที่สุดของเหลวทุกอย่างนะคะแต่ห้ามต่ำกว่ามิล ถ้าเกิดมันพร่องลงไปนิดๆหน่อยๆสัก1 มิลลิเมตร2 มิลลิเมตรไม่เป็นไรตามอายุการใช้งานของผ้าเบรก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันลดฮวบไปเลยโอ้โหเป็นเซนติเมตรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นต้องไปเข้าศูนย์เช็คแล้วนะคะหรือว่าไปอู่ประจำที่เราไว้ใจก็ได้ นี่2อย่างนี้ติดกันต้องคอยดูนะอันนี้ดูปริมาณเปลี่ยนถ่ายทุกอย่างที่เป็นน้ำมันทำด้วยตัวเองไม่ได้แจ้งช่างหมดเลยนี่เติมเองได้
ค่ะ
ถัดมาตรงนี้ ข้างบนจะเขียนคำว่า coolant อยู่ อันนี้สำคัญมากๆถ้าตัวนี้น้ำหายไปนะคะน้ำยา coolant หายไปความร้อนจะขึ้น อันนี้เป็นการทำงานของหม้อน้ำหม้อน้ำอยู่ด้านหน้าเรามองไม่เห็นไม่ต้องเช็คอะไรเขาเลยแต่สิ่งต้องเช็คน้ำในหม้อน้ำก็คือเช็คตัวนี้ ถ้าเกิดตัวนี้น้ำหมดไปนะคะความร้อนจะเตือนที่แผงหน้าปัด เดี๋ยวแผงหน้าปัดความร้อนเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะถ้ามาเตือนปุ๊บต้องมาดูเลยด้านข้างถ้าลองสังเกตดูนะคะมันจะมีคำว่า max กับ min เหมือนเดิมหรือไม่ก็ full นะคะ อันนี้น่าจะมองยากหน่อยต้องมามองจากฝั่งนี้นะเดี๋ยวครูณัฐชี้ให้ดูนะคะ เติมน้ำยาหล่อเย็นนะคะให้ช่างเติมให้แต่ถ้าบังเอิญมันพร่องมากไปใช่ไหมคะ ไม่รู้จะทำยังไงและความร้อนก็ขึ้นเติมน้ำเปล่าแก้ไขไปก่อนได้ ก็ต้องคอยสังเกตนะ
อันนี้เราเติมเองไม่ได้ใช่ไหม
เติมเองได้เป็นน้ำเปล่าแต่หลังจากนั้นหลังจากที่เติมเองแล้วค่ะก็ควรจะไปพบช่างให้ก็เปลี่ยนเป็น coolant ให้ใหม่แต่ให้เติม coolant น่ะดีที่สุด
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดมันต่ำกว่ามิลแล้วไม่ได้นะ
ค่ะ
ก็เหมือนเราต้มน้ำในหม้ออย่างเงี้ยน้ำหายไปหมดเลยแต่หม้อ
มินนี่คืออันนี้ใช่ไหม
อันนี้ตัวบนสุดค่ะ
ค่ะ
ล่างสุดตรงนู้นเลย
อ๋อโอเค
นี่แหละแต่ควรจะมีไฟฉายสักหนึ่งอันนะเอากำลังไฟแดงๆหน่อยจะได้ส่องได้ ส่วนฝาปิดหม้อน้ำ อันนี้เปิดไม่ได้เลยขณะร้อนแต่เราต้องเช็คด้วยนะคะวิธีการเช็คง่ายๆนะจำไว้ตอนเครื่องยนต์เย็นนะคะให้เราเปิดฝาปิดหม้อน้ำขึ้นมาหลังจากนั้นหงายฝาขึ้นเนี่ยค่ะตรงกลางฝาตรงเนี้ยมันจะมีสปริงหนึ่งตัวง่ายๆลองใช้นิ้วโป้งกดดู ถ้ากดแล้วสปริงปล่อยปุ๊บมันเด้งกลับมาเหมือนเดิมเหมือนสปริงทั่วไปอะค่ะไม่นิ่งตายไปเลยใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าอันเนี้ยสปริงมีปัญหาความร้อนก็ออกอีกเหมือนกันก็เตือนที่หน้าปัดก็คือความร้อนขึ้นหม้อน้ำมีปัญหาสุดท้ายควันก็ท่วมรถเหมือนเดิมแต่ถ้าตัวนี้มีปัญหานะคะสามารถเอาฝาตัวนี้นะไปที่ร้านอะไหล่รถยนต์นะคะซื้อกลับมาเองได้เลยเพราะฉะนั้นความร้อนขึ้นเช็คในนี้ก่อน coolant นะคะ
ค่ะ
มันต่ำกว่าไอ้ขีดล่างที่เราดูกันไหม2สปริงฝาปิดหม้อน้ำโอเคไหมนะคะ3ตัวนี้เขาเรียกว่าท่อยางหม้อน้ำ ลองเอามือแตะดูเบาๆตอนนี้นะคะลองแตะดูร้อนมากอย่าแตะนานนะคะตัวนี้วิธีการเช็คมันเป็นยางให้เราลองบีบดูกดดูตอนที่มันเย็นแล้วนะถ้าบีบได้กดได้ตัวล็อกเนี่ยค่ะไม่เคลื่อนที่ไปไหนรัดแน่นไม่มีรอยแตกรอยร้าวใช้งานได้ ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาส่วนมากความร้อนขึ้นก็เกิดจากนี่แหละค่ะฝาปิดหม้อน้ำรถคุณนะตอนนั้นก็เป็นความร้อนขึ้น ก็เลยลองมาเปิดฝาปิดโอ้โหสปริงหักไปแล้ว ก็เปลี่ยนสปริง300หายความร้อนขึ้นเช็คตัวนี้ส่วนมากอายุการใช้งานมันจะเสื่อมเร็วนะคะ ต่อมา แบตเตอรี่ของเราเป็นแบบเติมหรือไม่เติมน้ำกลั่นคะ
ไม่ทราบค่ะ
<laughs> โอเคดีมากตอบว่าไม่ทราบสิ่งที่เราต้องเช็คก็คือเช็คขั้วแบตเตอรี่ว่ามันรัดแน่นไหมนะคะตรงนี้ก็คือขั้วแบตเตอรี่เวลาปรับก็ลองขยับดูว่ามันแน่นไหมถ้าแน่นก็โอเคแต่ถ้าไม่แน่นก็คือมันขยับได้ ถ้าไม่แน่นส่งผลอะไรก็คือรถจะสตาร์ทไม่ค่อยติด เราก็จะคิดว่าแบตหมด ถ้ามันหลวมใช้ประแจหกเหลี่ยมอะค่ะขันด้วยตัวเองได้เลยเนี่ยให้มันแน่นขึ้นนะคะฝั่งนี้เป็นขั้วบวกเป็นขั้วที่มันมีไฟนะปล่อยกระแสไฟฟ้ามามันจะมีฉนวนหุ้มตัวนี้ อยู่ ฉนวนหุ้มตัวนี้ห้ามหายไปไหนนะถ้ามันกรอบแตกไปไปร้านอะไรซื้อปิดไว้ได้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติเราไปชนอะไรหนักๆฝากระโปรงเป็นโลหะมันยุบเข้ามาปุ๊บสองขั้วนี้มาเจอกันสายน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็รั่วเกิดเป็นประกายไฟรถระเบิดเลย สังเกตรถเดี๋ยวนี้ชนหนักแค่ไหนก็ไม่เกิดเพลิงไหม้เพราะตัวนี้แหละค่ะแล้วก็ขยับดูว่ามันแน่นไหมเหมือนเดิมถ้าแน่นก็โอเคไม่แน่นใช้ประแจขันตรงนี้กับตรงนี้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะประแจหกเหลี่ยมทั่วไปนี่แหละ ถัดมาเช็คอะไรอีกสายรัดตัวนี้ค่ะมันรัดแน่นไหม ถ้าไม่แน่นใช้ประแจขันไม่แน่นทำยังไงใช้ประแจขันให้มันแน่นเหมือนเดิมแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดมันไม่แน่นส่งผลอะไรขับไปปุ๊บเจอเนินกระโดดอันนี้ก็โยกไปโยกมาขั้วแบตเตอรี่หักมีค่าใช้จ่ายแก อันนี้ต้องคอยดูฝรั่งเขาเช็คทุกวันก่อนขับรถเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ของเราขอแค่เช้าวันหยุดแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ต่อไปแบตเตอรี่ของเราตรงนี้เห็นไหมคะมันมีฝาอยู่6ฝาแบบนี้เป็นแบบเติมน้ำกลั่น
เหรอ
ต้องคอยเติมน้ำกลั่นนะคะ รู้จักน้ำกลั่นไหม ที่เป็นขวดๆควรจะหาซื้อน้ำกลั่นมานะคะตรงนี้วิธีการเปิดยังไงใช้เหรียญ
ที่เป็นขวด
นะคะบิดแล้วก็เปิดมาเดี๋ยวเติมมากน้อยแค่ไหนมันจะมีขีดบอกอยู่ตรงนี้นะคะ upper level กับ lower level แต่ถ้าดูตรงนี้มันจะยากข้างในมันจะมีตัวเขี้ยววัดให้เราอยู่ต้องดูจากตรงนั้น
ต้องให้ถึงอัพใช่ไหม
อันนี้ดูตรงนี้มันยากเดี๋ยวต้องเปิดขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราต้องไปหาเหรียญก่อน
ค่ะ
แล้วก็ลองหมุนดู นี่น่าจะเคยเปิดไปแล้วนะคะเนี่ยหนังเราแต่เดิมๆข้างในมันเป็นน้ำกรดนะเพราะฉะนั้นห้ามให้โดนมือนะคะ
อ๋อ
ถ้าเกิดมองเข้าไปค่ะเห็นที่มันเป็นแผ่นดำๆไหมที่มันเป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เห็นถึงปลายก้านไหมคะ ลึกๆลงไปประมาณ 1 นิ้ว
ใช่ใช่ค่ะถึงปลายกัน
ต้องเติมให้มันเสมอปลายก้านนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ถ้าต่ำกว่าปลายก้านนั้นก็คือมันต่ำไปแต่ถ้าสูงขึ้นมากว่าปลายก้านก็คือสูงไปขับไปขับไปมันจะมีคราบขี้เกลือที่ขั้วแบตเตอรี่อย่างนั้นนะไม่ดี
เออๆๆ
ตอนนี้มันเป็นยังไงคะอันนี้
มันก็อยู่ที่ปลายก้านน่ะค่ะ
มันแตะปลายก้าน โอเคแต่ละช่องไม่ได้ไหลมารวมกันดังนั้นก็ต้องเช็คทุกช่องเลยดังนั้นก็เช็คแบบนี้น้ำกลั่นขวดหนึ่งก็แพงๆหน่อยก็13
ค่ะ
บาท แต่ถ้า
ซื้อได้ที่ไหนอะคะ
ร้านอะไหล่รถยนต์ทั่วไปเลยค่ะร้านรถยนต์ทั่วไปในห้างก็มีเลยนะคะเดี๋ยวนี้ ในโลตัสในอะไรก็มีหมดเลยน้ำกลั่นให้ซื้อที่มันมีสีดีกว่ามันจะมีสีชมพูสีฟ้าเติมทีนึงก็เติมนิดเดียวค่ะพอมันเริ่มหายไปเราก็เริ่มเติม ก็เติมทุกช่องแต่แนะนำข้างหน้าบิดเหรียญ10ดีกว่านะคะ
ค่ะ
เวลาปิดก็ต้องปิดค่อนข้างแน่นนะ นี่ก็อีกสิ่งที่ต้องเช็คนะคะแต่ถ้าลูกนี้แบตเตอรี่มันหมดไฟมันหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบตแห้งเลย
ค่ะ
บอกเขาแบบเอาแบบแห้งเลยถ้าเป็นแบตแห้งอะค่ะมัน
ถ้าแบบ เราไม่ต้องดูแลอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็ดูตาแมวตรงนี้มันจะมีตาแมวแล้วก็มีสีให้เราเทียบมันจะมีสติกเกอร์แถมมาให้อะค่ะว่าสีแดงไฟใกล้จะหมดนะสีขาวถ้าเกิดขึ้นสีเตือนสัญลักษณ์ไฟใกล้จะหมดอีกอาทิตย์หนึ่งเตรียมเปลี่ยนแบตได้เลย
ค่ะ
จะได้ไม่ช็อก
อันนั้นง่ายกว่าอายุการใช้งานของแบตมันนานไหมคะ
ง่ายกว่า อายุการใช้งานเท่าๆกันค่ะ1 ปีครึ่งถึง2 ปีแต่สะดวกกว่า ส่วนมากถ้านักเรียนผู้หญิงก็แนะนำให้เขาเปลี่ยนแบบนั้นดีกว่าก็สะดวกกว่าเยอะ
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยต้องคอยมาเติมน้ำกลั่นแต่ถ้าไม่ได้เติมเป็นไงก็แค่ไฟหมดแล้วก็เปลี่ยนลูกใหม่
อ๋อ
แทนที่เราจะใช้ได้2 ปีลืมเติม6 เดือนก็หมดแล้ว นะคะ อีกอย่างหนึ่งเวลาเราเปลี่ยนมาก็ควรจะมีสมุด1เล่มอะว่าเราทำอะไรกับอะไรไปบ้างในรอบนี้นะคะควรจะมีเหมือนเวลาเราฝากครรภ์อย่างเงี้ยมีสมุดพกรถเราก็ควรจะมีที่เราเขียนด้วยตัวเองนะคะอันนี้เหมือนเราเปลี่ยนมาแล้ว6 เดือนโอเคยังใช้ได้อยู่ เฮ้ยปีกว่าแล้วนี่แบตเตอรี่น่าจะใกล้แล้วแหละก็จะได้เตือนตัวเองไม่ใช่ขับไปดับสตาร์ทไม่ติดหารถมาช่วยรถสไลด์อีก 1,000-2,000 นะคะเบอร์พวกแบตเตอรี่เคลื่อนที่แถวๆเราก็ควรจะมีไว้ เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรฉุกเฉินก็ควรจะมีไว้แล้วเคยเติมลมเองบ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ขับมาเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
<chuckles> ไม่เคย
แล้วรู้ไหมคะว่าลมเติมแค่ไหนจำไว้เลยก็คือเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะคะน้ำมันเครื่องเราเช็คยังไงให้เราดึงขึ้นมาก่อน
อ๋อเนี่ยที่เขาเช็คกัน
ถูกต้องหลังจากนั้นใช้ผ้าเช็ดนะห้ามใช้ทิชชู่ถ้าใช้ทิชชู่เช็ดแล้วมันมีคราบไปติดอยู่ค่ะอุดตันในเครื่องยนต์
อ๋อ เราต้องมีผ้าไว้หนึ่งอัน
ถูกต้องค่ะก็จะมีกล่องเครื่องมือเล็กๆเป็นถุงเป็นอะไรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นพอดึงมาปุ๊บให้เราเช็ดให้เกลี้ยงเลย เช็ดให้เกลี้ยงก่อนนะแล้วจุ่มกลับเข้าไปใหม่ เห็นจุดเล็กๆด้านบนตรงนี้ไหมคะ
ค่ะ
และจุดเล็กด้านล่าง
ค่ะ
อันนี้ก็คือแม็ก อันนี้ก็คือมินเหมือนเดิม
ค่ะ
น้ำมันห้ามสูงกว่าจุดบน
ค่ะ
ห้ามต่ำกว่าจุดล่างถ้าสูงกว่าจุดบนไปแจ้งช่างให้เขาถ่ายออกให้นะคะ
ถ้าอยู่ในระหว่างนี้โอเค
ถูกต้องอยู่ในเลเวล2เนี่ยมากน้อยแค่ไหนไม่เป็นไรแต่ระดับไหนดีที่สุดก็ควรจะ max ดีที่สุด
แล้วความถี่ที่เราเช็คอะค่ะ
ต่อไป อาทิตย์ละครั้งเหมือนกันค่ะ ต่อไปน้ำมันยังใช้ได้ไหมบางทีเราเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวานอาจจะต้องเปลี่ยนเลยก็ได้เพราะอะไรหมดอายุหรือไม่หมดอายุเราจะเช็คความหนืดกันเช็คยังไงเอียงก้านเนี้ยค่ะทำมุม45องศากับพื้นแบบนี้ ถ้ารอเกิน1นาทีน้ำมันไม่หยดลงพื้น หมดอายุแล้วค่ะหนืดเกินไป
แล้วอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะครูณัฐ
เดี๋ยวลองดูนะคะให้เวลาเขาก่อนประมาณ1นาทีนะคะเอาขึ้นมาใหม่ แต่ถ้ารีเช็คให้แน่อีกทีนึงก็คือเอาตอนที่เครื่องยนต์มันเย็นจริงๆนะแล้วค่อยเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เริ่มแล้วโอเคอย่างเงี้ยโอเคถูกต้องใช้ได้ พอจุ่มกลับมาปุ๊บอย่าเพิ่งดูปริมาณนะคะลองหยดดูก่อนเอาทันทีที่เราดึงขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้รอดแล้วรอดแล้วโอเค
โอเคเออ
ใจบดี <laughs> ใจบดี สีก็เข้มขึ้นอันนี้ก็ถูกต้องนะคะ
เฮ้ย
อุ้ย หลังจากนั้นต้องเช็ครอยรั่วซึมด้วยนะ รอยรั่วสังเกตง่ายๆค่ะปกติจอดรถแถวนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอขยับรถออกลองดูว่าที่ที่เราเคยจอดมีคราบน้ำมันรั่วไหม ถ้าน้ำยาแอร์รั่วไม่เป็นไรค่ะมันจะแห้งระเหยไปเหมือนน้ำเปล่าเลยถ้าเจออะไรรั่วแจ้งช่างทันทีนะเพราะบางทีเป็นแค่พวกปะเก็นอะไรพวกนี้ค่ะเพราะเป็นไปตามอายุการใช้งานของรถนะคะอีกอย่างรอยซึมเนี่ยจะดูยากต้องดูตามสายต่างๆพวกนี้ค่ะเนี่ยสายดำๆพวกนี้ที่เป็นสายดูลงไปลึกข้างล่างเลยมีคราบน้ำมันหยดไหมมีคราบน้ำซึมไหมเพราะฉะนั้นช่วงฝนตกฝ่าฝนมาใหม่ๆไม่ควรเช็คเพราะมันมีคราบน้ำฝนอยู่นะคะก็เช็คแค่นี้นี่หลักๆเช็คตรงนี้เติมเอง
ค่ะ
ตรงนี้สูงกว่าแม็กต่ำกว่ามิลไหมแจ้งช่างนะคะ
อันนี้เราเติมได้เลยใช่ไหมครูณัฐ
เติมได้เลยค่ะมีน้ำไหมคะอ๋อโอเคเดือนละ2ครั้ง
เดือนละ2ครั้งฟิกเลยเหรอคะ
หรือจะไม่ง่ายใช่ค่ะหรือจะไม่ง่าย2อาทิตย์เติม1ครั้ง
15 30อย่างนี้นะ
ใช่ค่ะเนี่ยต้องเติมเราคิดไว้เลยว่าโอเคฉันจะเติมลมทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่2ของเดือนอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนอย่างเงี้ยค่ะช่วงวันหยุดเราเวลาเติมต้องเติมขณะที่ยางเย็นนะถ้ายางร้อนก็คือขับมาเรื่อยๆเหมือนดินน้ำมันนะคะเรานวดเรื่อยๆนวดเรื่อยๆมันก็จะขยายตัวเติมลมมาก็แค่นั้นแหละมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงลมเลย
อ๋อ
ดังนั้นถ้าขับไปปั๊มแล้วใช่ไหมคะทิ้งรถจอดนิ่งๆ15นาทีแล้วค่อยขยับไปตรงจุดที่เขาให้เติม
อ๋อ
เวลาไปเติมไม่ง่ายเลยค่ะถ้าเกิดไปเติมปุ๊บมันจะมีเป็นแผงให้เราอยู่เห็นไหมคะเติมเป็นดิจิตอลอย่างเงี้ยกดเครื่องหมายบวกเลยมันก็จะเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นก็เติมคู่หน้าก่อน32พอเติมเต็มปุ๊บมันจะมีเตือนติ๊ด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 ก็ดึงออกได้เลย ก็ไปกดใหม่30แล้วก็ไปเติมคู่หลังแค่นั้นเองนะคะแล้วลมของเราเติมลมธรรมดาหรือลมไนโตรเจนคะ
ไม่ ทราบค่ะ
เองไม่รู้เลยเดิมๆเป็นสีอะไร
ใช่
ดังนั้นถ้าไม่รู้ก็เติมลมธรรมดาไปก่อน
เติมลมธรรมดามันไม่น่าจะเป็น
ใช่เติมตามปั๊มได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นลมไนโตรเจนน่ะต้องไปเติมตามร้านยางถ้าไม่มีบริการหลังการขายก็ล้อละ50 บาทอีก ดังนั้นก็เติมลมธรรมดาไปเลยสะดวกกว่า
ค่ะ
ทำไมเขาเติมไนโตรเจนกันส่วนมากเป็นรถขนส่งขับต่อเนื่อง10 ชั่วโมง15 ชั่วโมงแต่ของเราไม่ได้ขับยาวขนาดนั้น ก็เติมแบบนี้ได้ก็เติมทั้ง4ล้อนะคะ
ค่ะ
ล้ออะไรเคยเช็คไหมคะข้างหลังมีล้ออะไรไหม
มีค่ะ
เขาจะบอกด้วยว่าเติมได้เท่าไหร่มีลมไหมคะ
น่าจะมีนะมีนะ ได้ไหม
ใช้การบีบเอานะคะเพราะฉะนั้นล้ออะไรควรจะเติมด้วยก็ไปเติมตามปั๊มอย่างเงี้ยค่ะถ้าสายไม่ถึงก็หันหลังเข้าไป
ไม่ อืม
ล้ออะไรเช็คแค่เดือนละครั้ง
อ๋อ ค่ะ
ไม่ได้ถี่ทำไมเราต้องเติมเผื่อไว้เพราะในเนี้ยเดี๋ยวเขาก็ร้อนพอสตาร์ทรถแอร์จากห้องโดยสารเข้ามาเดี๋ยวเขาก็เย็นลมจะรั่วซึมง่ายกว่าปกติ
ค่ะ
ยางผลิตเมื่อไหร่ดูยังไงรู้ไหมคะ
เนี่ยไม่รู้ค่ะ
โอเคตัวนี้ เป็นตัวเลข4ตัวติดกันนะคะคู่หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่ผลิตยางเส้นนี้1ปีมีจำนวน52สัปดาห์คู่หลังเป็นปีคริสตศักราชที่ผลิตยางเส้นนี้ยางเส้นนี้ผลิตเมื่อไหร่คะ
ไม่รู้
2014
14
ปี14นี่ปี2020 6 ปีมาแล้ว
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าใช้ประคองรถไปได้แต่ใช้งานจริงจังไม่ได้แล้วเพราะยางมันเสื่อมอายุแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อายุการใช้งานอยู่ที่ 2-3 ปี แต่ใช้งานต่อได้ไม่ได้เราดูอะไรนะคะเราจะดูสภาพแก้มยางกับความลึกของดอกยางเป็นหลัก อันนี้จำได้ไหมคะที่บอกไป
จำไม่ได้
โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพแก้มยางเราเช็คยังไงนะเราเช็คนะคะให้เช็คสภาพแก้มยางแก้มยางเห็นไหมคะพอเราเลี้ยวยางเริ่มอ่อนไหม
ค่ะ
นี่แหละสภาพแก้มยางดูด้านข้างที่มันนูนๆออกมาค่ะมีรอยแตกมีรอยร้าวมีแตกลายงาไหมอันนี้เริ่มแตกแล้วอย่างเงี้ยที่คิดจะเปลี่ยนคือถูกต้องนะคะถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้งานไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ยางเส้นนี้ผลิตเมื่อไหร่คะ
ไหนอะ
ช่วยกันหาหน่อยตัวเลข4ตัวติดกันเห็นไหม
อ๋อ97
46ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปี16
อ๋อ <chuckles> 416ใช่ค่ะ
<laughs> ปี 16 ปีนี้ปี
20
20 4 ปีแล้วนะคะยางเมื่อกี้ก็บอกประมาณ 2-3 ปีแต่แก้มยางตรงนี้ค่ะโอเคสมควรเปลี่ยนแล้วเพราะมันแตกลายงาแล้ว
ค่ะ
นี่เปลี่ยนได้ไม่ผิดนะคะถัดมาถ้าเกิดความลึกของดอกยางดูยังไงนะคะว่าดอกยางยังมีไหม ทุกๆข้างยางค่ะ1 ฟุตมันจะมีคล้ายๆสามเหลี่ยมอ่ะแต่นี้มันไม่มีแฮะ ลองมาสังเกตหน้ายางดูนะคะตรงนี้นะ เห็นที่เป็นร่องเป็นเส้นอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ
ที่สูงขึ้นมาจากร่องเขาเรียกว่าดอกยางเห็นแท่งตรงนี้ไหมที่มันเชื่อมต่อกันได้เลยทุกแท่งแท่งเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าสะพานยาง
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเอานิ้วสะกิดอย่างนี้นะคะ ยางมันยังสูงกว่าแท่งนี้ใช้งานได้ถ้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวดอกยางยังมีเยอะแต่ถ้าลูบปุ๊บ มันเสมอเรียบเท่ากันกับแท่งนี้ดอกยางไม่มีแล้วค่ะยางโล้นต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่ต้องเรียบเท่ากันทุกแท่งนะคะเอาแค่ร่องนอกเนี่ยใช้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย
ค่ะ
ดอกยางดูแบบนี้นะแต่ส่วนน้อยค่ะที่รถส่วนตัวจะร่องยางหรือว่าดอกยางหมดส่วนมากจะเป็นแก้มยางแบบนี้แหละก็ควรจะเปลี่ยนนะคะ17 แสดงว่าเปลี่ยนไม่พร้อมกัน ส่วนมากเวลาเปลี่ยนยางก็จะเปลี่ยนเป็นคู่ไม่ได้เปลี่ยนสี่ล้อ
อ้าวเหรอ
ล้อหน้าจะสึกหรอเร็วกว่าคู่หน้าเพราะเป็นคู่ที่เราใช้หมุนใช้เลี้ยวมันก็จะบดไปบดมานะคะการสลับยางส่วนมากถ้าเราเปลี่ยนมาแล้วทั้งสี่ล้อก็จะสลับอันเนี้ยไปไว้คู่หน้า
เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนทั้งสี่ล้อเลย
เปลี่ยนใหม่ก็ได้ค่ะเปลี่ยนทั้งสี่ล้อแล้วเวลาจะเปลี่ยนอีกทีนึงก็คือ เริ่มจากการสลับยางก่อนทุกหมื่นโลให้เราสลับยางก็ควรจะหาร้านยางที่เราไว้ใจแล้วก็ใช้บริการของเขาไปเรื่อยๆค่ะอย่างนั้นน่ะดีกว่า
ค่ะ